เอาชาวนากับงูเนี่ย ช้างน้อย
ไม่
เอา
เอาเสียนี้มันน้อยกว่านี้เอาอันนี้
นี่ตรงนี้ดิแมวกับหนูดินี่ อ่ะโอเค
แมวกับหนู
อือฮึ
บ้านหลังหนึ่ง มีหนู ชุกชุมมาก เจ้าของบ้านจึงนำแมว มาเลี้ยงไว้เพื่อ กำจัดหนู เจ้าแมว จับหนูกิน ทุกวัน จน หนู และ เหล่
เรา เหล่านั้น
านั้น ค่
ค่อยค่อย
อยๆโดน
ไม่ใช่โดนลด
ลด จำนวนลง
ถอดแว่นตาไปมันมัว
พวก หนูที่ เหลือจึง ปรับปรุง
ปรึก ปรึก
ปรึกษาและตกลงกันว่า จะหาอาหาร อยู่ บริเวณ ไกล
ใกล้ใกล้
ใกล้ๆ
รู
รูและ จะ ไม่ ลงไปกิน เอา
อือฮึไปกินอะไร
ไปกินอาหารที่ ห้อง ครัว อ
ห้องครัวอีกีอืม
ก หลังจากนั้นแมวที่ เฝ้าอยู่ ที่ห้องครัว ก็ไม่เห็นหนู แ
อือฮึ
ม้
อือฮึ
แต่ตัว เดียว
อ่า งานนั้นต่อ หน้านี้ต่อ
เจ้าแมว เริ่ม ศึกษา
สงสัย
สงสัยว่าทำไม พวกหนูไม่ออก มาหาอาหาร เมื่อ
เหมือน
เหมือน เช่น เคย นะ ดังนั้น มันจึงออก อุ บาย แกล้งทำเป็น นอนตายแล้ว ซ่อน
ซ่อน
เล็บ อัน แหลมคมไว้ เพื่อ
เพื่อให้
ให้พวกหนู ตายใจ หนูตัว หนึ่งรู้ทัน ว่าแมวแกล้งตาย จึงพูดว่า โธ่
ถูกแล้ว โธ่
เจ้าแมว เจ้า เล่
เจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์ พวก ข้ารู้ดีว่า
พวก
มัน คือ กล ลวงของเจ้า ข้า และ เพื่อนเพื่อน ไม่ เชื่อใน อุ บาย ตื่น
ตื้นตื้น
ตื้นของเจ้า
ของเจ้าอะไร ไม่เชื่อ
หรอก
เออหรอก ข้าไม่เชื่อ ไม่เชื่อในอุบายตื้นๆของเจ้าหรอก นิทาน
นิทาน เรื่องนี้สอนให้ รู้ว่า ผู้มี ภัย
อือฮึ ผู้มี ปอปลา
ไป
ไม่ ปออะ ถ้า
ปัน
ปัน ปันอะไร
มันออกเสียงเป็นนอหนู
ใช่ มันออกเสียงเป็นนอหนูถูกต้อง
หนูไปพูดผิด
อ๋อ
ใช่
มันพูดผิดวันไหนวันนี้เหรอ
นา
ผู้มีปัญญา
ผู้มีปัญญา
ตัวปันตัวยอผู้หญิงรอตัวแรกมันจะเป็นตัวนอหนู แต่ว่าตัวผู้หญิงรอที่สองมันจะเป็นยอยักษ์
ย่อมรู้ทัน กล วงของคน
กลลวง
กลลวง ของคน ชั่ว
โอเคครับ กลลวงเด้อคำศัพท์คำใหม่ อุบายด้วยเก่งมากอ่านได้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ปับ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  อือฮึไปสอยดาวไหม ไปสอยดาวไหมวันนี้ พรุ่งนี้สอบเหรอ
พรุ่งนี้สอบ
คุณครูว่าไงบ้าง
หนูคนอื่นเขาไม่ได้เรียนพิเศษ2 วันแต่หนูไม่ได้เรียนพิเศษ3 วัน
<laughs> หนูไม่ได้เรียน2 วัน เขาไม่
ไม่ เมื่อวานหนู
เมื่อวานหนูไปใช่ไหม
เมื่อวานทุกคนเรียนพิเศษแต่หนูไปเที่ยว
อ่า อ่าฮะ เหรอ เอาแล้วอันนั้นล่ะ วันจันทร์หนูเรียน วันอังคารหนูเรียนอยู่ไม่ใช่เหรอ วันอังคารก็เรียนอยู่เมื่อวานวันพุธไม่ได้เรียน ไม่เป็นไร